อ้อนแต่เช้าเลย อ้อนให้หลวงพี่หอยเกา
ถ้ามากางเต็นท์นอนกับจอผมว่าต้องเข้าไปนอนในเต็นท์ด้วยแน่เลยเนี่ย พวกเปลือกกล้วยพวกมันพวกอะไรทิ้งให้ปลากินเล่น พวกอะไรที่ที่บ้านปลากินได้นิ่มๆ มา อย่ามากวน
ลิงตัวนี้เป็นลิงที่น่ารักฉลาดจากประเทศไทยที่เรา อยากจะนำเสนอ
<coughs> ก็อ่านเลยอ่านดัง
ผมไม่มีเสียงนะ
ๆอืมเอาเอาไมค์ไหมลำโพงต่อไมค์เสียบพูดนะ อืม นอนเหลือเกิน จอมันอยู่ท่านี้นานแล้วนะจอ ไข่ขยับ เฮ้ย เฮ้ยจอเลี้ยงอะไรไว้ในนั้นน่ะ
หลวงพี่มีงานทำแล้วค่ะ เกาให้จ๋อไงคะ
ฮะ
โยม บอกว่าหลวงพี่มีงานทำแล้วค่ะ
มีงานทำแล้วค่ะแล้วอะไรต่อ
ก็เกาให้จ๋อไง <laughs>
<sighs> คนว่างคนว่างก็ลำบากเนาะ
เรียนจิบน้ำหน่อยหน่อยโอเคครับ
<laughs> น่ารักฮะจอน่ารัก ถ้าไม่น่ารักเนี่ยผมไปตั้งนานแล้ว วันตะมุตะมิตะปุตะปิเขาล่อเคเล่เนี่ย จอชอบอ่อนโยนอ่อนโยนฮะถ้าแบบมันจะมาตีโกงตีอะไรใส่จอชอบเสียงดังมาตะโกนใส่มาอะไรใส่จอจอไม่ชอบฮะ ถ้าเราถ้า เอฟ ซี มาแล้วแบบมานั่งเออมาแบบมาแบบ ทุกอย่างที่เอาของมาให้จอนะเอาออกจากถุงให้หมดฮะใส่จานมาฮะจะปลอดภัยฮะ
แชร์ให้แล้วค่ะ
เพราะถ้าใส่ถุงมาปุ๊บ
สาธุครับโยมกฤษณา
พฤติกรรมจอจะจอจะเปลี่ยนทันทีฮะถ้าใส่ถุงมาใส่เนี่ยมามีเสียงครบครบครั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 บอย่างเมื่อเช้านะฮะเอา ถั่ว ถั่วอะไรถั่วถั่วลันเตาเหรอ
อัน อันไหน
ไอ้เขียวๆอ่ะ
ที่อ๋อ ใช่ครับ
ไม่เขาก็คือแบบ เห็นปุ๊บเดินมาปุ๊บ ยิ้ม <coughs> ก็เลยวางฮะพอวางแล้วก็เขี่ยตกทิ้งฮะ ไหลลงท่อลงเท่หมด สงบนิ่งไปเลยนี่ ไว้จอยี่สิบนาทีแล้วมั้งนี่นอนท่านี้น่ะเปลี่ยนทางได้แล้ว
ก็ถ่ายให้หน่อย
หึ
ถ่ายหน่อย
ใช่
ถ่ายถ่าย ถ่ายมาถ่าย ถ่าย
มาบางคนมีพฤติกรรมแบบคือแบบ เอฟ ซี บางคนเดินเข้ามาแล้วแบบ อยากจะให้อย่างเดียวคือแบบคือเข้าใจครับว่าจะให้แต่หมายถึงว่าในความที่ ต้องรู้ใจก่อนรู้รู้รู้อารมณ์เขาก่อนนะช่วงนั้นนะว่าคือคือเขาเดินมาเขาจะยังไงส่วนมากเขาจะถือถุงเข้ามาอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินมาจับแล้วฮะ บางคนก็อย่างสมมติว่าเนียนเนี่ยถือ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 ของมาแล้วใส่มือไว้เขาเห็นแล้วฮะ ยกขึ้นยกขึ้นยังไงเขาก็เขาก็งับข้างล่างฮะเขาไม่งับข้างบนเขางับงับข้างล่างฮะ ยังไงก็เขาคิดว่ายังไงก็ต้องลงมาหาลงมาหาเขาอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ ต่อฉลาดนะฮะ ขึ้นข้างบนไม่ได้ก็กัดข้างล่างนะฮะให้มันลงมาข้างล่างนะฮะ อุ้ยมันนัวนี่ ลูบไปลูบมาหมั่นเขี้ยวนะฮะ <coughs>
เจริญพรจากโยมตัง
เดี๋ยวก็เหลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เหลาอยู่ใกล้กันทีไรเหลาตลอดนะ ลูบไว้นอนไว้ มันทึกไฮไลท์ให้น้องพี่หน่อย ขึ้นจากมันจะมีฝั่งขวามืออยู่ที่